สวัสดีครับพี่ๆครับ วันนี้ จะมา ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปนะครับ ตัวอย่างการส่งพระนะครับมาขายจากทางบ้านนะเผื่อเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกๆท่าน อยาก ส่งพระมาแบ่งปันหรือมีพระแท้อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ไม่รู้จะขายใครที่ให้ราคาตามความเหมาะสมจริงๆ ก็ส่งมาได้นะ เพราะว่าคนส่งมาขายผมก็แทบทุกวันนะครับเผื่อเพื่อนๆพี่ๆ FC ใน YouTube ไม่รู้นะ ก็เลยมาอัดคลิปวันนี้ ผมกลับจากไปวิ่งมานะครับ แล้วก็มานะครับ ดู ตู้ไปรษณีย์หน้าบ้านก็มีพัสดุส่งมา 2 ชิ้น นะครับส่งมา 2 ชิ้น ก็ ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ ตัวอย่างนะครับการ นะครับส่งผ้ามาปล่อยผมนะครับ ก็คือถ่ายรูปหน้าหลังและขอบข้างชัดๆนะครับ แล้วก็ ผมก็จะประเมินราคาให้ครับ แจ้งราคา อันนี้ไม่ต้องห่วงนะ เวลาผมแจ้งราคาไปอะนะครับ ผมแจ้งราคาที่นะครับ เป็นราคาใกล้เคียงกับราคาที่ผมขาย นะครับ อย่างเช่นพระผมขายได้5,000นะครับ ผมก็จะนะครับประเมินราคาซื้อ 4,500 เลย หรือว่า 4,000 4,500 ก็คือราคาใกล้เคียงเลย นะครับ ส่วนเวลาเอาไปโพสต์เปิดในเพจหรือหน้าเฟซนะ ผมก็อาจจะเปิด 5,800 6,000 เนาะก็เผื่อต่อรองเนาะนะครับ ก็สามารถนะครับ คือ พี่ๆที่ส่งพระมาปล่อยผมอะนะครับ มันดีตรงที่ว่าพี่สามารถตามดูได้ด้วยว่าผมขายเท่าที่ผมแจ้งจริงไหม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไม่ซีเรียสนะครับ เวลาคนส่งพระมาขายผมพี่ๆส่งพระมาขายผมอะแล้วผมประเมินราคาให้แจ้งราคาให้แล้ว แล้วต้องขายผมเท่านั้น พี่ๆอยากจะลองถามคนอื่นดูก่อนก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ อ๋ออันนี้มา4รายการนะครับองค์คนนี้มา4รายการ นะครับมาดูอันนี้เป็นหลวงพ่อสุดนะครับ หยดน้ำเสือกระโจนปี22นะครับ ก็อันนี้ผมก็ประเมินไว้ 1,000 บาทบวกลบนะ ซึ่งผมก็เปิดขายอยู่ประมาณนะ 1,400 1,500 แต่ราคาขายจริงก็อยู่ประมาณ 1,100 1,200 นะผมก็ประเมินซื้อ 1,000 นะครับ อันนี้ ลองดูนะครับ บางทีผมประเมินราคาให้แล้วเฮ้ยจะรู้ได้ไงว่าเขาไม่โกหก จะรู้ได้ไงว่าเขาจะซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ก็ลองติดตามนะครับ ให้เกิดความสบายใจความเชื่อใจกันก่อนได้นะครับ ค่อยส่งมาขาย ส่วนเรื่องตัวเลขราคาเนี่ยนะครับ ผมก็นะครับโพสต์ขายพระหน้า Facebook หน้าเพจตัวเองทุกวันนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามดูได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็พี่ไล่เช็คถามราคาหลาย ๆ ที่ถ้าสำหรับคนอื่นนะ ถ้าสำหรับคนอื่นเนี่ย ถามราคาแล้วไม่ได้ขายเขาแล้วส่งไปถามคนอื่นเนี่ยเขาจะว่าพี่นะครับแต่ของสำหรับผมเนี่ย ผมไม่ว่านะครับเวลาผมประเมินราคาให้นะครับแล้วพี่ลองไปถามอีกคนดูเขาให้ราคาสูงกว่าจะขายเขาก็ได้หรือจะกลับมาบอกผมว่า คนเขาให้ราคานี้อย่างเงี้ยก็มาบอกผมได้ นะครับแล้วก็บอกว่าจะเดี๋ยวขอขายอีกคนนะครับอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะครับของผม นะเพราะว่าท่านเป็นเจ้าของพระท่านเป็นคนถือพระพระอยู่กับท่านมานานหรือว่าท่านไปหาพระมาจนเจอหาพระมาจนได้นะครับท่านก็เป็นเจ้าของอ่ะเป็นคนมีพระก็มีสมควรที่จะได้มากกว่าคนที่นั่งจากทางบ้านอย่างผมแล้วเอาไปขายเฉยๆ นะครับ นะแล้วก็ไม่เกี่ยวกับต้นทุนพระนะครับ ไม่ว่าพี่จะซื้อมา 2,000 อย่าง17สารคืนรอบเดือนก่อนมีคนซื้อมาได้ 2,000 นะผมขายอยู่ 16,000 ผมก็ประเมินซื้อให้ 15,000 นะครับก็ไม่เกี่ยวกับราคาซื้อเลยนะครับคุณจะซื้อมา 1,000 2,000 ถ้าผมขายได้ 16,000 ผมก็ซื้อ 15,000 นะครับแต่บางทีคนไม่เข้าใจอ่ะเห็นผมเปิดขาย17,000 17,500 18,000 อย่างเงี้ยอ้าวไหนบอกว่าขาย 16,000 ทำไมเห็นโพสต์ขาย 17,500 18,000 ก็โพสต์เพื่อต่อรองนะครับ นะครับของคนนี้ส่งมา4รายการแท้หมดเลยนะครับแท้หมดเลย นะครับนี่นะครับแท้หมดเลยนะครับแล้วก็ นะครับ อันนี้มีชื่ออยู่แล้วเขียนชื่อมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็คนที่จะส่งพระมาขายนะครับเวลาส่งรูปมาผมประเมินราคาให้แล้วนะครับ นะพี่ๆสามารถนะครับพี่ๆสามารถ นะครับส่งพระมาแล้วก็ผมแนะนำก็คือให้เขียน นะครับให้เขียน เขียนชื่อเฟซตัวเองนะครับหรือว่าเขียนชื่อไลน์ตัวเองนะครับลงมาในกล่องด้วยนะครับเหตุผลก็คือนะครับเวลาพระมาถึงผมจะได้หาพี่เจอง่ายเพราะว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคนส่งพระ มาปล่อยผมหรือส่งพระมาถามข้อความมันเยอะนะครับสมมติพี่ส่งพระมาให้ผมเนี่ยอย่างน้อยวันสองวัน ของกว่าจะมาถึงก็วันสองวันสามวัน นะครับทีเนี้ยพอผมจะไปหาว่าเอ้ยนะครับพระองค์ที่ส่งมาองค์เนี้ย ใครเป็นคนส่งมาเนี่ยผมใช้เวลาหานานมากถ้าเกิดท่านไม่ได้เขียนชื่อมานะมันจะใช้เวลาหานานมากเลยอย่างพี่คนเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต้องนะครับต้องโทรกลับไปเบอร์หน้ากล่องอีกอะนะครับแต่ถ้าเกิดท่านเขียนชื่อเฟซมาในกล่องด้วยนะครับผมสามารถทักหาได้เลยนะครับเพราะว่าวันหนึ่งข้อความผมเนี่ยหลากหลายสิบนะ ข้อความผมเนี่ยหลากหลายสิบคนนะครับเกือบ100ข้อความทั้งคนส่งพระมาถามทั้งคนส่งพระมาถามทั้งคนถามแท้ปลอมทั้งคนทักมาซื้อพระทั้งคนทักมาปล่อยพระเนี่ยครับ นะฮะมันเยอะเพราะฉะนั้นเวลามาถึงอ่ะผมไม่สามารถนะฮะผมไม่สามารถ ไปหาข้อความแชทได้เลยนะครับอันนี้ดีหน่อยอันนี้เป็นพระที่เช่าจากผมไป เนี่ยครับ นะมีบัตรนะครับมีบัตรเพจราชันด้วยอันนี้เช่าจากผมไป นะครับเช่าจากผมไปก็ นะครับง่ายหน่อยนะครับก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะครับ ซึ่งพระก็แท้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ นะครับ นะฮะอันนี้ อันนี้แจ๋วเลย เพราะว่าอันนี้เป็นพระที่ผมอยากได้มากๆนะครับตอนแรกเช่ามาตอนแรกนะครับเช่ามาตอนแรกก็ นะครับแฟนเป็นคนเช่ามานะครับแล้วผมก็นะครับขายไปด้วยกันคือเสียดายอันนี้หลวงพ่อแดง คุกเข่าองค์ที่10,000 กว่าครับนะครับอันนี้คือสวยที่สุดในชีวิตละอันนี้พี่เขาเอามา เทิร์นพระนะครับมาเปลี่ยนเทิร์นพระเป็นหลวงพ่อคงวัดวังสับปะรดรุ่น5เสือนะครับพี่เขาก็พระที่พี่ซื้อผมไปแล้วก็สามารถส่งมาตีราคาส่งมาขายคืนหรือส่งมาเปลี่ยนเทิร์นได้นะครับ ผมหักไม่เกิน 20% ตามราคาขายปัจจุบัน นะครับ นะฮะ องค์นี้สวยมากนะครับหลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้าย วัดดอนยายหอมนะครับสภาพสวยๆนะครับสวยมากเลยนะครับอันนี้สอขีด นะครับ นะเดี๋ยวจะพี่ๆพระที่ส่งมาปล่อยส่งมาขายเพื่อนๆพี่ๆสามารถติดตามได้นะครับทางหน้าเพจร้านพระเครื่องเมฆิน ราชันย์หรือว่า Facebook เมฆิน ราชันย์นะครับหรือว่าเพจเมฆิน ราชันย์นะครับแล้วก็นะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับติดตามนะครับ เพจเมฆิน ราชันย์ด้วยนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะเพราะคนยังไม่รู้บางคนก็คิดว่าผมแค่มา อัดคลิปสอนพระอย่างเดียวจริงๆผมนะครับก่อนผมจะมาทำช่อง YouTube สอนดูพระหลวงพ่อสุดและก็เกจิอื่นๆเนี่ยผมเช่าขายมาตั้งแต่ปี 56-57 แล้วนะพี่ๆ เพราะฉะนั้นนะเผื่อใครยังไม่ทราบจะส่งพระมาแบ่งปันผมก็ได้หรือว่าจะมาอุดหนุนเช่าพระผมก็ได้ครับพระผมแท้มาตรฐานสากลและมีประกันเช่าคืนทุกรายการ นะครับก็เผื่อใครอยากสนับสนุนอุดหนุนส่งพระมาแบ่งปันหรือว่าจะมาเช่าพระอุดหนุนพระก็ยินดีนะครับใครดูคลิปผมติดตามคลิปผมแล้วยังไม่มีพระแท้สภาพดีๆไปดูตามคลิปเนี่ยนะครับ บางคนเนี่ยดูคลิปผมต่อให้จะดูเป็น 10-20 รอบแล้วคิดว่าเข้าใจแล้วคิดว่าดูเป็นแล้วเวลาไปสนามจริงเวลาไปซื้อพระกันจริงๆเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ลังเลได้เพราะไม่เคยเห็นของจริงนะครับคำแนะนำก็คือซื้อของจริงสภาพดีๆไปดูก่อนนะแต่ถ้าเกิดที่ซื้อพระของจริงสภาพดีมาดูแล้วถ้าเกิดเงินมันจมทำไงก็ไม่เป็นไรครับพี่เอาไปนะครับเช่าพระผมไปหรือว่าพี่ดูจนเป็นแล้วหรือว่าไปออกต่อหรือไปอะไรถ้าออกต่อไม่ได้ขายไม่ได้อย่างน้อยที่สุดวกกลับมาที่ผมผมหัก ไม่เกิน 20% ของราคาขายปัจจุบันนะมันก็จะเป็นช่องทางนะครับสำหรับคนที่อยากดูพระเป็นนะครับก็ นะดูคลิปเป็นแล้วแต่ยังไม่เคยเห็นของจริงก็สามารถมาอุดหนุนได้นะครับหรือใครมีอยู่แล้วมีหลายเหรียญซ้ำกันหรือว่ามีอยากแบ่งปันก็นะครับเห็นผมทำคลิปสอนมานานมีประโยชน์หรือว่าเฮ้ยอยากสนับสนุนน้องคนนี้ก็ส่งพระมาปล่อยกับผมได้นะผมก็จะเอาไปปล่อยต่อแล้วก็ได้กำไรนิดหน่อยมาพอเลี้ยงชีพเลี้ยงครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับที่แวะมาชมกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันอีก EP หน้านะครับอยากให้ผมสอนพระอะไรนะลองคอมเมนต์มานะครับถ้าผมดูเป็นเล่นเป็นผมซื้อขายอยู่เดี๋ยวผมจะทำคลิปลงสอนให้นะครับแต่มันก็ต้องรอจังหวะว่าผมต้องมีพระ หลายๆเหรียญนะครับผมจะไม่เอาพระเหรียญเดียวมาสอน เพราะว่าพระหลายๆรุ่นพระบางรุ่นมันจะมีหลายบล็อกนะถ้าเอาพระแค่มีพระเหรียญเดียวแหละมาอัดคลิปสอนนะวันหนึ่งนะลูกเพจหรือ FC ไปเจอพระรุ่นเดียวกันแต่เป็นอีกบล็อกนึงเนี่ยเขาก็จะดูแท้ปลอมและซื้อขายไม่ได้เพราะฉะนั้นจะสังเกตเวลาผมลงพระหรือสอนพระถ้าพระมันมีมากกว่า1บล็อก1พิมพ์ผมก็จะเอามาลงให้ครบเลยนะผมถึงจะทำคลิปสอนนะและหรือว่าต่อให้พระมีแค่บล็อกเดียวอย่างน้อยผมต้องมีสัก 2-3 เหรียญเปรียบเทียบให้พี่ๆได้เห็นภาพนะครับไม่ใช่ว่าได้มาเหรียญเดียวก็เอามาสอนเลยนะครับบางทีมันเจอตรงนู้นมีตำหนินิดๆหน่อยๆของพระก็อาจจะดูนะครับอาจจะคนที่ดูคลิปอาจจะเอาไปใช้จริงไม่ได้สำหรับผมก็ผมจะมีพระ จนครบจริงๆผมถึงจะลงคลิปให้นะครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ กดติดตามเพจเมฆิน ราชันย์พระเครื่องนะครับ Facebook เมฆิน ราชันย์แล้วก็ Facebook ยุ่งทิพย์สุดาภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเป็นแฟนผมเองนะครับก็นะครับฝากติดตามนะครับให้กำลังใจและสนับสนุนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ